ตัวชี้วัด 27 28 ใช่ไหมเป้า 28 เป้าหมาย 20ตัวชี้วัดนะนี่ยังมึนอยู่เลยนะ ก็เอาสิ่งนี้แหละครับไปพัฒนาให้สอดรับสอดคล้องกับที่ท่านมี หรือที่วิทยากรพูดอยู่เสมอก็คือการบูรณาการ หรือ integration เนี่ยตัวนี้แหละก็นำไปบูรณาการให้เข้าได้ นะครับ ส่วนในอนาคตอยากจะเห็นภาพเหล่านี้นี่ฝากที่นาย ต่อไปคงไม่ต้องมานั่งกันแบบนี้ก็คิดว่าคุยกับท่านประธานว่าต่อไปเราจะมีแผนกพด ที่เป็นแผนรวม ที่สามารถที่จะใช้ได้ แล้วก็จะมีตอนนี้ทราบข่าวว่าสำนักพุทธกำลังจะมีกองงานที่เป็นกองงานกพดโดยตรง แล้วก็สอดรับกับพวกเรา ซึ่งเรามี 74 โรง โรงเรียนสุดท้ายน่าจะเป็นโสภณวรกุลวิทยานี่แหละ นะ เราจะทำยังไงให้เราเป็นกลุ่มงานที่ร่วมกันทั้งหมด ทั้ง 64 โรง 62 โรงของเขต 6 แล้วก็มีเขต 14 มีเขต 1 แล้วก็เขต 4 ถึงแม้จะ1โรงเรียนก็น่าจะร่วมกันได้ นะ 73 ใช่ไหม 73 ใช่ไหมครับ 73 ทำยังไงจะเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นเอกีภาพเนี่ย ก็คงจะต้องหารือกับท่านประธานเขต 6นะแล้วก็ประธานเขต 14 ประธานเขต 1แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องที่ สำคัญนะ เป็นที่น่าอนุโมทนาว่าปีนี้ทางสสปได้ประกาศว่าโรงเรียนที่มีคะแนนเฉลี่ยโอเน็ตที่สูงที่สุดก็คือเขต 6นะครับท่านต้องทึ่งนะเขต 6อันดับหนึ่งมาตลอด นะครับลองลงมาอยากรู้ไหมครับเขตอะไร เขต 4ครับ นะแล้วก็เขตที่ไม่ ใกล้จังหวัดพวกเรานี่แหละไม่บอกนะครับ
เขต11
ตอนนี้ทำให้ พี่นายแล้วก็ทีมงานเขต 6เราจึงขอเสนอเพราะมันโยงไปถึงการขอทุนราชานุเคราะห์ ราชานุเคราะห์ขอได้ในเฉพาะโรงเรียนที่อยู่ในโรงเรียนกพดหรือโรงเรียนในโครงการพระราชดำริ เราขอปีนี้นะครับเรามี70กว่าโรงเราได้แค่26ทุนครับ ต่ำมาก ทำให้ทางพวกเราคุยกันกับในโรงเรียนกพดทั้งหมดว่าเราจะทำโครงการตอนนี้เสนอไปแล้วก็คือโครงการอบรมครู3กลุ่มสาระใช่ไหมท่านพี่นาย มีภาษาไทย ภาษาอังกฤษแล้วก็คณิตใช่ไหมครับ
เอา
เราจะเอาติวเตอร์มาเลยมาแล้วก็สอนเทคนิคการสอนให้พวกท่านสี่ใช่ไหม สังคมด้วย นะเดี๋ยวถ้าได้แล้วก็คงน่าจะเป็นประมาณปลายเดือนกรกฎาคมเสนอโครงการไปแล้ว อันนี้คือเพื่อที่จะไปเพิ่มโอเน็ตให้ท่านทั้งหลายนี่แหละ นะติวครูก่อนครูที่สอนนะครับ นะพื้นที่เลือกไปแล้วที่จังหวัดแพร่ แต่ว่าเขต 4เป็นประธานเป็นเจ้าภาพ รับโครงการนี้ นะครับแต่ว่าพี่น้องเขตผมก็ต้องมาช่วยนั่นแหละแต่เป็นผู้ดูแล แล้วยังมีมาร่วมกันเป็นกิจกรรมเป็นฐานเป็นฐานไป ขอปรึกษาพี่นายบอกว่าจะเอาถ้าภาษาไทยต้องเป็นครูเรลลี่ว่างั้นนะ เป็นระดับประเทศมานะเป็นที่น่ายินดี นะเราจะอัดครูเต็มที่เลยครูที่สอนไม่ใช่อัดด้วยวิธีการอย่างอื่นนะครับ แล้วอีกโครงการหนึ่งซึ่งคุยเมื่อกี้เนี่ยอยากจะให้เห็นภาพของการเป็นเอกภาพ ทำอย่างไรที่จะมีครูในโรงเรียนกพดมีการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับก็จะทำโครงการล่าสุดจะเร่งภายใน 2-3 วันนี้แล้วก็จะเสนอเพราะเราพึ่งอันนี้พูดแบบตรงๆฝากท่านมหาสันติภาพไปบอกประธานสามัญก็ได้นะผมบอกว่าผมพูดนี่แหละ เราพึ่งสสปไม่ได้แล้วนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยผมว่าเงินเหลือจ่ายเราก็คงไม่ได้ แต่เราจะต้องพึ่ง โครงการนี้แหละครับที่มีโครงการมีงบประมาณเฉพาะสำนักพุทธจะเจียดงบประมาณทุกปีนะครับให้กับโครงการกพดไม่ต่ำกว่า10 ล้าน แต่ละปีนี้ประมาณ5 ล้านใช่ไหมครับ6 ล้าน เขาให้มาทำโครงการอบรมเพื่อถวายเป็น ตามโครงการพระราชดำรินะครับปีนี้6 ล้านถ้าเราทำดีผลสำเร็จเราเพิ่มต่อเนื่องนะครับเราก็สามารถของงบประมาณได้ เป็นเฉพาะไม่เกี่ยวกับโรงเรียนอื่นนะครับที่ไม่ได้เข้านะโรงเรียนที่ไม่ได้เข้าก็เครียดเหมือนกันไม่ได้มาอบรมเหมือนพวกเรา นะแล้วก็จะทำยังไงที่จะมีกองทุนตัวนี้คิดกันละนะทำกองทุนเพื่อเชื่อมโยงร่วมกันให้พวกเราทั้งหมดทั้ง73โรงเป็นเจ้าภาพร่วมกันแล้วต่อไปจะมีการแข่งขันทักษะวิชาการที่เป็นของเฉพาะของโครงการกพด เรามาแข่งกันเองเพื่อนำไปสู่การแข่งในระดับ ประเทศใช่ไหมท่านอาจารย์เพราะว่าพระองค์ท่านทรงให้ความสำคัญนะครับกับโครงการโรงเรียนกพดอาจจะเหนื่อยบ้างนะครับครูโรงเรียนทั้งหลายแต่มันเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วนะครับก็พัฒนาเด็ก นะครับในโอกาสนี้ผมพูดได้ยาวนะครับก็ถือโอกาสที่เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันพัฒนาในวันนี้นะครับขอให้ท่านทั้งหลายนะครับจบเลยนะผมอวยพรเลยก็แล้วกัน นะครับขอให้ท่านกลับไปวัดโรงเรียนท่านนะครับโชคดีมีชัย นะแล้วก็มีกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาที่จะพัฒนาทุกสิ่งของเรา ให้มีความรู้ความสามารถ นะครับเป็นกำลังของประเทศเป็นกำลังของครอบครัวและที่สำคัญก็เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติและที่สำคัญก็ทำด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นะ ด้วยจิตที่งดงามของพระองค์ที่ช่วยพวกเรา ก็ขอปิดการอบโครงการนี้ ณ บัดนี้ ไหว้พระพร้อมกัน แล้วก็ไปรับประทานอาหาร
สาธุ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
พอดีเห็นคนส่งมองหน้าเลย ใช่ไหม ไหว้พระพร้อมกันเลยนะครับ Arahaṃ
sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.